สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พระธรรมมัทธิวบทที่ 27-50 พระเยซูถูกล้อเลียนโดยทหารโรมันทั้งเอาเสื้อคลุมแดงซึ่งมีสีคล้ายๆสีม่วงล้อเลียนพระเยซูว่าเป็นกษัตริย์ของชาวยิวเอามงกุฎหนามมาสวมแล้วเอาไม้อ้อตีหนามนั้นแทงเจาะเข้าไปที่กะโหลกศีรษะของมันเจ็บปวดมากและพระองค์ต้องเดินและแบกไม้กางเขนไปที่โกลโกธาหรือภูเขากะโหลกศีรษะให้ซีโมนชาวไซรีนั้นแบกไม้กางเขนเพราะพระองค์หมดแรงถูกตอบสวนทั้งคืนถูกเฆี่ยนและถูกทำร้ายอย่างรุนแรงและเมื่อพระองค์ไปถึงที่โกลโกธาพระองค์ก็ถูกตรึงที่ไม้กางเขนการเจ็บปวดและคนก็เยาะเย้ยพระองค์ว่าไหนล่ะไหนว่าจะช่วยตัวเองได้ไหนล่ะว่าเป็นบุตรพระเจ้าพระองค์ถูกล้อเลียนถูกหมิ่นประมาทและประมาณช่วงตอนบ่ายฟ้าก็มืดทั่วแผ่นดินแล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน พระองค์ไม่ได้ทำอะไรผิดพระองค์ถูกกล่าวโทษแต่พระองค์ยังยอมตายโดยไม่บ่น แต่พระองค์รักเรา ที่ยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อเรา และพี่น้องล่ะ มีชีวิตเพื่อพระองค์ได้หรือเปล่านั่นคือ1 นาที สวัสดีครับ